พวงหางสวยงาม หางใครเอ่ย เดินดิ เดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปแล้ว โอ้ยหางใครอะสวยจังเลยเนี่ย เสื้อก็สวย สวยไปหมด ดูสิให้แม่เดินไปก่อนดิ อ่ะเดินมาเร็วเดินมา เหนื่อยยังเล่นลิ้นห้อยแล้วนะปะ ลิ้นห้อยยัง กินขนมได้ยัง กินหน่อย <laughs> กินขนมไหม กินไหมล่ะ อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนแม่ถามก่อน น้องน้องจะกินขนมไหม กินเหรอ ขึ้นยัง ขึ้นยัง ไป เข้ารถเราไปเอาหนมบนรถไป ไปเดินไปเลย ไหนรถเราอยู่ไหนไปหารถไป อะไร ยังไง วน ตัวใหญ่เลย เอาดิ บีบแตรใส่มันดิ ต่างคนต่างเอาน้องไปเร็วๆ ไปทำไม
อยากโชว์
น้องค่อยๆไป โอ้ยเป็นตาย่านแต่สู ตัวใหญ่ๆไหม อ่ะมาเร็วๆมากินทาโร่มาอ่ะเดินมา อ่ะเร็วๆเร็ว มานะ นี่ทาโร่ เออ น่าขอ ดีๆอ่ะมัมมัม ไปกินเส้นเดียวพอ กินเส้นเดียวพอนะ
โอ้ย
<laughs> น้อง น้องจะขึ้นเหรอ หืม ไปกินข้าวก่อนไป ไปกินข้าวก่อนเร็ว เร็ว